โกหกไม่ซ้ำ จำบทไม่ได้ รับงานลิเกไม่ได้ครับช่วงนี้ เพราะไม่มีคนจ้าง ถ้าบอกมีคนจ้าง คนแบบนี้แคปแชทมาฟาดแล้ว ก่อนมาอยู่กับอีเขียว งานลิเกใน1 ปีมีกี่งาน ร้องเพลงก็เพี้ยน ลำก็ไม่สวย การแสดงก็ไม่สนุก จะเสียงต่ำเสียงสูง ก็แทบไปไม่รอด โกหกไม่ซ้ำจำบทไม่ได้ สโลแกนนี้เหมาะกับไอ้ลิเกน้ำลายแตกฟองจริงๆ ที่บอกว่างานมีแต่ไม่รับ เพราะมาสัญจรอีสานกับเมีย มันไม่เป็นความจริงหรอกนะ เพราะงานไม่มี มันก็เลยรับไม่ได้ ถ้าคนอย่างมันมีงาน มันแคปแชทออกมาอวดแล้ว อย่าอวดว่าตัวเองเก่ง เพราะมึงไม่ได้เก่ง ก่อนมาเป็นบอสหมอลำ งานลิเกมีเดือนละ 1-3 งาน ก็เลยขนครอบครัวและทีมงานบางส่วน มาร่วมกับหมอลำช่วยขายบัตร เงินทองจะรั่วไหลไปไหนได้ คนหล่อยืนด้วยลำแข้งของตัวเองยังลำบากเลย แต่ในชัยนาทไม่เคยมีเห็นคนจ้างนะ มาแต่คณะอื่นๆ แปลกใจจริงๆ ว่าเป็นวงลิเกจริงๆหรอ ชัยนาทลิเกมาบ่อยมาก แต่คณะอื่นจ้า งานวัดก็มีบ่อยมาก เครื่องสูบหลายเครื่อง หมดไวเกินคาด bye bye ตัวหารเพิ่มขึ้น งานจ้างน้อยลง แล้วเงินจะไหลลงจากกระเป๋าใครบ้างเนี่ย ขึ้นเวทีได้ยินแต่ วูโยกู้ชะ อะไรของมันวะ พูดอะไร ผมมากับเมีย ผมห่วงเมีย ผมมากับเมีย ผมห่วงเงินเมีย มันน่าเงินเนาะ มันจะมีปัญญาไหนหาเงินเอง ที่ผ่านๆมา มันก็สูบคนนั้น สูบคนนี้ สูบมาเรื่อยๆ หอบผ้าหอบผ่อน มานั่งขายตั๋ว สภาพลิเกตกอับชัดๆ เมียมันจะรู้ตัวตอนไหน ว่าโดนครอบครัวลิเกมาเกาะ หลอกแดกทั้งครอบครัว อยู่ดีๆ ไม่ว่าดี ไปแย่งลิเกมา แถมต้องเอามาเลี้ยงดูทั้งครอบครัวอีก และเลี้ยงดูอย่างดีด้วยนะ เลี้ยงไม่ดี มันก็ไม่ยอม เคยได้ยินแฟนเก่าลิเกพูดเอาไว้ว่า ต้องเลี้ยงทั้งครอบครัว เป็นเรื่องจริงด้วย เคยอ่านเหมือนกันนะ รู้ตอนเงินหมดแล้ว ดูทรง น่าจะชอบคนแบบนี้ค่ะ นางน่าจะชอบให้ลิเกมาหลอก สงสารมาลีด้วยนะ จะถอนตัวตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เพราะประกาศไปยิ่งใหญ่ จะประกาศเลิกกันก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเลี้ยงครอบครัวลิเกต่อ ไม่ต้องไปสงสารนางหรอกค่ะ ขนาดตัวนางเอง นางยังไม่คิดสงสารตัวเอง สงสารที่ไม่ลืมหูลืมตา ไอ้ลิงกัง มันได้ไมค์ทองคำมาได้ไงก่อน การร้องการรำก็แสนจะทุเรศมากๆ จังหวะฉะโคนไม่ได้เลย ทั้งพ่อทั้งลูก โพสต์เหมือนเป็นเจ้าของหมอลำชำ โพสต์เวทีแฟนคลับ ทีมงานของเรา มาแต่ตัวมั่วบ้านเมีย คนบ้านเดียวกัน แต่อยากจะตะโกนดังๆว่า โคตรเกลียดไอ้คนนี้เลย วงลิเกมันไม่มีใครจ้าง ที่มันบอกว่างานมี แต่ไม่รับ เพราะมาสัญจรกับเมียภาคอีสาน มันไม่จริงหรอก ถ้างานมีเนี่ย มันรีบรับแล้ว เขาจะรู้ตัวไหม ว่าเขาร้องเพลงไม่เพราะ ไอ้พระอาทิตย์อะไรเนี่ย ไม่น่าจะรู้นะ เราไม่ใช่ติ่งทั้งฝั่งเลย เอาจริงๆ จะว่าไปแล้วเป็นผู้เสพสุขขาจรด้วยซ้ำ แต่ฟังยังไงก็ฟังไม่รู้เรื่อง ยังงงอยู่ว่ามันร้องดีตรงไหน ไปเล่นให้ดูฟรี ยังไม่ดูเลย เต้นเหมือนลิง โปรเจกต์เป็นพัน ความคิด แต่ยังไม่เห็นผลอะไร คำพูดมากมาย ความหมายเงินเมีย เขาเป็นผู้จัดการเวทีของวง เขาบอกเพิ่มจออีก มันจะดูสวยดูใหญ่ ยังงงเขาทุกวันนี้ ไมค์ทองคำให้ถ่ายมาได้ยังไง คนเสียงดีเยอะแยะ ตกรอบแต่คนเสียงไม่ดี อะไรวะ เสียงไม่มี แล้วมันเข้ารอบยังไง จะลงต่ำลงสูงก็ไม่ได้หรอก มันออกเอี่ยว ยุคนี้มีแต่คนจ้างเขา เขาก็รีบรับงานไว้ ไม่มีคนจ้างนะ ดันมาคุย ไม่มีคนจ้าง คำคมเก่งมาก ทั้งพ่อทั้งลูก ยกทั้งครอบครัวมาเกาะ อายแทน ไม่เคยเห็นมันเลยเหรอ พูดจาออกฟัง ดูโง่ๆ อวดอ้างตัวเอง เป็นเจ้าพ่อคำคม ทั้งตระกูลมันนั่นแหละ ราคาคุยแสดงเก่ง แต่ไม่เห็นมีงานแสดงเลย มีแต่ราคาโม้โอเวอร์ ถ้างานลิเก ตัวเองไปรอด คงจะมาอยู่วงอื่นหรอกนะ มันก็ต้องอยู่วงลิเกของมัน ลิเกบ้าๆบอๆ มีแต่กอดแต่หอม จนนางเอกลิเกกลัว วิ่งหนีเกือบตกเวที ก่อนมาอยู่กับเจ๊เขียว เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นลิเกหรือแข่งอะไรมาก่อน อุตส่าห์จะจ้างลิเกมาแก้บนสักหน่อย ไม่รับงานซะแล้ว เดินสายกับเมียต่อไปเถอะ วงหมอลำอื่นๆ พยายามสืบสานประเพณีภาคอีสาน ให้เป็นที่รู้จักคณะลิเกก็เช่นกัน แต่คู่นี้ไม่สืบอะไร นอกจากสืบพันธุ์ ดูผู้ใหญ่บ้านเปิดวงเมื่อคืนนะ ของแท้ของจริงเลย แสงสีอลังการเวอร์ ถ้ามีคนจ้างทำไมจะไม่เอามาโชว์มาอวด คนยิ่งชอบโชว์ชอบอวดอยู่ ขนาดกลุ่มปิดขายตั๋วได้แค่ 1,700 ยังเอามาอวดมาอ้าง ต่างกันมากกับคนอื่นเขาขายกลุ่มปิด เขาขายได้ จนอยากหัวเราะเป็นภาษาจีนนะ ดูเด็กอนุบาลแสดงยังสนุกกว่าเยอะ ไม่มีคนจ้างก็ยอมรับมาเถอะ จะปีนเกลียวไปถึงไหน ความจริงเป็นสิ่งที่มองออก ลิเกดังลิเกราชบุรี บ้านบารมีค่ะ นู่น มีงานตลอด ลิเกโนเนม แต่งมาคุยถุยลิเกหลงๆ มากกว่า ไม่มีงานก็ยอมรับความจริง ไม่ต้องปีนเกลียวให้ตัวเองเสียความมั่นใจ เลี้ยงพ่อแม่เขาก็ถูกต้องแล้ว ขนาดลูกน้องเบี้ยวเป็นร้อย เบี้ยวยังเลี้ยงได้ นี่แค่สองสามคน ทำไมจะเลี้ยงไม่ไหว ถ้าไอ้ลิเกมันร้องเพลงเป็น มึงทำไมไม่ไปเป็นนักร้อง เห็นว่าได้ไมค์ทองคำด้วย ทำไมมาเกาะเมียแดก อยากรู้มาก ใครให้มา ความสามารถก็ไม่โดดเด่น ร้องเพลงเหมือนเป็ดหรือเปล่าในงานวัด คนเขาดูถูกกันขนาดนี้ ถ้ามีแคปมาฟาดแล้ว แต่ยอมรับเรื่องมั่นหน้า มันเอาได้นะ มันมั่นหน้ามั่นโหนกตลอด บอกกับ FC ว่ามีงานแบบโน้นแบบนี้ แต่รับไม่ได้ เพราะหมาสัญจรกับเมีย เป็นแค่ข้ออ้าง มันไม่มีงาน มันจะปีนเกลียวไปทำไม มันจะยอมรับความจริงไม่ได้เลยเหรอ มันก็แบกหัวไว้บนบ่านั่นแหละ อยากมั่น ก็มั่นไม่ดูท่า มั่นไม่รู้เรื่อง